นะครับเส้นนี้ปะ
เออใช่
ก็จะทำไงวะนะเป็นเดินแบบ
นี่
เดินหน้าทำแบบกิจการ โอ้โหแบบเป็นคลองเลย <coughs> คลองซ้ายขวา
ส่วนสาธารณะหรือเปล่า
นะ
<laughs>
อ่ะตรงนี้ก็ขยาย
ใช่กว้างนะ
สามเลนใช่เดี๋ยว ขยายอีกกันไม่มีอะไรไปอยู่กลางถนนอยู่แล้ว
อาจารย์นุชแล้ว คุยอย่างในกลุ่มเมื่อกี้เนี่ยเขาอ่านประทันนะ
อะไร น้องกันไม่รู้อ่ะสั้นอยู่เมื่อกี้เนี่ย มันสั้นอยู่ กินข้าวอะไร
ใช่ ข้าวไข่เจียว ลูกค้าประจำ
เอพี มาเวพี
ถ่ายแล้ว
เออใช่ถ่ายแล้ว โอ้ขอโทษครับ
สั่นไหม
หืม
สั่นไหม
ไม่รู้อะ โอเคขึ้นนะ อืมใช่ปกติอันนี้ปกติเมื่อก่อนบิดแค่นี้นะมันจะแบบ โอ้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ทำไมตอนเราขับมันสั่นวะ
นายขับรถไม่แข่งเปล่า
รู้สึกไหลเข้ามาเหมือนรถมันหนักๆขึ้นไงไม่รู้ตอนขับ โอ้บุรีแม่งขับโคตรเร็วเลย
เฮ้ยประกรณ์คันเร่งนายค้างเนี่ย เมื่อกี้คันเร่งนายค้างเนี่ย เราปล่อยไปแล้วมันก็ยังไม่ไอเนี่ยเมื่อกี้ บุริน รถประกอบคัน กลับบ้านกัน โว้
วันนี้แบบค่ำๆเลย5 โมงครับผม
5 โมงชิว
ชิว เราไปดูสำรวจอันนั้นนะ
ทำงานเออไปสำรวจ ทำงานส่งอาจารย์ไม่ลืมหูลืมตา
ใช่ ง่วงมาอีกทีก็4 โมงแล้ว
เออ รู้เรื่อง
รู้เรื่องอ่ะแบบวาร์ปอ่ะ
teleport ไม่จริง
เออ โคตรวาร์ป
อันนี้คือตึกของ
อะไรวะ ครูศาสตร์
ครุศาสตร์ใช่ละ
ได้ยินเสียงเพลงกันเหรอ
เออมาจากครุศาสตร์มีเสียงเพลงเนี่ยเขาทำอะไรกัน โอ้ อ๋อ
เฮ้ย
เขามีแข่งกีฬากันเหรอ
เหรอไหนฟอร์ไปโชว์สิ
เขา ไอ้ยที่เขาจะแบบจัดงานกีฬาไง แล้วเขากำลังจัดงานหรือเปล่า
เหรอ ฟอร์ไปโชว์
ใช่ เออจริงด้วย เป็นวงของเขาเองเหรอ
อ่า
แบบวงของเขา เออจริงด้วย
เป็นวงนะ พอดีเลย เอามาทางใหม่เลยเนี่ย
เออเนี่ยออกทางใหม่ แม่นอีหลีเขาซ้อมกีฬาด้วยเนี่ยนะเขาซ้อมเตรียมงานกีฬา
อ่า ลาว
ไปกันต่อ
โอ้ทางดีอ่ะ ทางขึ้นดีแล้ว
เออรู้สึกดีอ่ะอันนี้คือตึกอย่างนะตึกรับปริญญา
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะวัด
วัด <laughs> ใช่
วัดธรรมกาย
ไม่ใช่
<laughs>
เออตึกรับปริญญานะครับตรงนี้
โคตรใหญ่อ่ะแบบใหญ่สัสๆเลย
จริง เออ
<coughs> เฮ้ยมีไฟแบบพอ
ใช่มีไฟใต้ส
ทางเดินบันได
เฮ้ย เครื่องบิน แผนกเครื่องช่วยฝึกบินจำลองอ่ะ
โอ้
ตรงนี้ก็จะมีแบบเครื่องบินจำลองเหรอ
เฮ้ย แต่หอพักหอพักไป
ไอ้อะไรเนี่ย เหมือนหอพักเลยอ่ะ
หอพักเลยว่ะไม่ใช่เหมือนนะหอพักเลย
อ๋อหอพักในเหรอ
ใช่หอพักใน
โอ้เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีหอพักในเนี่ย
ใช่เขาเพิ่งรู้ เพิ่งเห็นเลยนะ เออเออ
อ่ะ เราจะมาสอดปล่องนี้นะครับผม
เออครับผม
ปล่องที่คุณเคย
ใช่ เออ เดี๋ยวเราจะเออ้าว
อ้าวโอเคพันเค
อ้าว พันโทคุง
พันโฟคุก บ่ใส่หรอกว่าไอชุดนักสำรวจอะ
ตำรวจไม่อยากนานๆ
ยังไง
ยังไง
<laughs> ได้ยังไง นี่คือบรรยากาศช่วง5 โมงของหน้าหนาวอ่ะ
ใช่
มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว
มันจะมืดเร็ว
เออมืดไปละ
เร็วเลย 5 โมงครึ่งก็มืดแล้ว
ใช่5 โมงครึ่งนี่เริ่มละ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแวะเซเว่น แบบชิงชิง ที่ผม ปิดหรือเพิ่งปิด
ใช่ปิด มากเลยนะแบบ
โอ้แวะซื้อข้าวเหรอครับพันโพคุง
ไข่เจียวเหรอพันโพคุง
พันโพคุงซื้อไข่เจียวเหรอ เซเว่น แบบ ทรงผมแบบตอนที่ถ่ายรูป
ส่วนมาก ไม่ตรงปก รอ
คนแปลกอ่ะ
มันตกแล้วอ่ะมันเปิดก็นี่อีก ทรงผมตอนที่ถ่ายรูปครับ ขอดูทรงผมตอนที่ถ่ายรูปครับ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนี่ว่าเนี่ยต้องเซยขึ้นดิ ดูดิเปิดหน้าผากอ่ะ
ทรงผมตอนที่ถ่ายรูปครับ ตอนที่ถ่ายรูป
อ่ะ ไม่ใช่อะไรที่คุณผมเป็น
ถ่ายรูปจบนะครับจบไหม
เด็ก
นั่นที่อีกจบไหมเนี่ยอีกถามอีกเรื่อง ถ่ายไว้ก่อนนะจบไหมอ่ะ
ผ่านไว้แบบผ่านไว้แบบ 150
ไม่รู้ว่า
จบไหม
จบหรือเปล่าไม่รู้มาถ่ายมาแล้ว
ถ่ายไปแล้วอ่ะ
มันวัดกันที่โปรเจกต์นี่ละ
เออวัดกันตรงนี้แหละ
กันนี้
วัดกันตรงนี้เหรอ
เรียนยังไม่จบแต่ผมมาถ่ายแล้วเพราะผมเป็นคนชิวๆ
เออ
ไปไหนดีอ่ะ
นั่นดี
ไป
ตัวอยากไปไหนอ่ะ
แมคโครไหม
ไปโคอ่ะ
ได้นะได้หมด
ไม่ทำอะไร
แต่ เขาอยากกินน้ำ
ตัวอยากไปไหนอยาก กาแฟไหม
<laughs> ได้หมดอะไร
ไปไหม
ร้านกาแฟอะไร
ที่อะไรก็ได้
ร้านกาแฟไหม
ได้
กาแฟไหน
บุรินอยากไป
กาแฟเนี่ยแถวนี้ละแถวนี้เยอะแยะแถวเนี้ย
อันนี้ก็ ไปไหนก็ได้
เออตัวอยากไปไหนแบบคาเฟ่หรือ อะไร
ไม่รู้
คาเฟ่หรือร้านแบบ ชิวๆคาเฟ่ก็ได้
คาเฟ่ไหม นานๆจะไป
ได้ได้ คาเฟ่เหรอคาเฟ่เหรอเขาคิดก่อนร้านอะไรดีวะ
คาเฟนี่
ใช่ยิงไม่ไปอะไรอ่ะ เอาคิดก่อน
<laughs>
คาเฟ่ไหนดีมีร้านญี่ปุ่นนะเปิดยัง
บล็อก เปิดแล้วไง
เปิดแล้วที่เขาผ่านมาเดี๋ยว
แพงไหมล่ะ
เออ
แก้วละ100
โอ้ย
กับมันๆเลยอ่ะบุริน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเรา
โอ้ย
โอ้
ใช่เอาก็โอ้ยให้กัน
โอ้ยเลยโอ้ย
โอ้ย
กรีดร้องกันทุกคนอ่ะ
กี่ร้อยละคนแก้วละ100อ่ะ
เกี่ยวละร้อยโอ้ยเลย
ถ้า
แม่งโดนซัดอ่ะ
โอ้ย โอ้ยนี่ไม่ใช่อะไรนะ
เออไปร้านไหนอ่ะ
ไปบล็อกเนอะ ไป แถวนี้ไหม
ได้นะเอาขี่ไปเลย
เดี๋ยวเออ
ร้านไหนก็จอดเลย
โอเค
อ๋อโชคดีนะ
ด้านหลัง เราจะไปบล็อกเหรอ
เอาอะไรนะ
บล็อกคาเฟ่
ม็อก
บล็อก
บล็อก
แบบว่ามันจะเป็นเออเดี๋ยวเอาภาพไหม
ไปบล็อกบล็อกกันแหละ
บล็อกโคลี่
ประมาณนี้ถอยไปอีกหน่อย
บล็อกเกอรี่คาเฟ่
เดี๋ยวรอประกอบเลย
สยามไบค์อ๋อเป็นร้านเดียวกันเหรอเอ้ยขายจักรยานไอ้เนี่ยสยามไบค์หรือสยามสตูดิโอ
ครับ โอเค
เออว่ะเจ๋งนะ
มันมีอ่ะแอดไว แอดไวจิบอยู่แถวนี้เลยแบบโซนอันเนี้ย
อ๋อ
โซนคอมเนี่ย
เออมันอยู่ใกล้ๆ
ใช่
ร้านอิเล็กทรอนิกส์
เนี่ยบานาน่าอยู่นี่
เออ
อยู่นี่ไปดูแอดไว้นะ
จะจูบกันเดียว
ไปดูแอดไว้นะ แอดไว้อยู่นี่
เออโอ้โหมัน
นี่นี่
ระยะจูบกันจัดเลยอ่ะ
ไม่ใช่
แอดเอ้ยปะกอน
เออ ปะกอนมานี่มานี่
เขาไม่
เอา
โอ้ย นายเกือบแล้วเมื่อกี้เนี่ยเฉียดรถนาย
อะไร
เขาเฉียดรถนายอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ไป
แต่เขาไม่ผิดนะเมื่อกี้ <laughs> นายไปตันทางเขา
ใช่ครับ
อุ้ยเครื่องซักผ้าสวยจังอ่ะ
นี่ เก็บแต่ก่อนไปอยู่ลาไมน่าเดี๋ยวนี้มานี่ละ
JB โอ้
มากับโซนเดียวกัน
มาใกล้ๆกันอบอุ่น ชิวๆลงละเฮานะมาฮอดนี่ลงละ
ฮะ
เฮาเนี่ยลงละ
มันเยอะนะซอย
แบบมันสี่แยกเยอะจัดเลย
ใช่ซอยเนี่ยตัวถ้าตัวหันหลังเนี่ยมันจะเป็นซอยแยกไปอีก
มันจะแบบเป็นแยกแยกไปเรื่อยๆแม่นบ่
ใช่แยกไปอีก
นั่นแหละเฮาหลงละ
เรื่อย
เพราะถ้าเกิดว่าบ่ตรงไปจนฮอดโค้งอ่ะเฮาก็หลงละ เนี่ยซิกแซก
เนี่ย
เฮ้ยไปไหนเนี่ย
พาตัวไปคาเฟ่ไง
ข้างหน้านี่คืออะไรอ่ะโค้งเหรอ
อ่าใช่
เฮ้ย
ตรงเนี้ยเป็นถนนคนเดินไง เนี่ยถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันเป็นถนนคนเดิน
โอ้ โหสวยจัดเลย ลานตะวันเบิกฟ้า
ขาตัวอีกที
<laughs> ไม่ใช่ เนี่ยเขาชอบภูเขาอันนี้จัดเลย เนี่ยเขาชอบภูเขาฝั่งตรงข้ามมาก
ชัดเลย มันชัดไงเวลามันมองมันชัด
จัดจัดเลย แบบภูเขาเมืองจีนเลยอ่ะ แบบเป็นลูกๆแบบเนี้ย
ภูเขาสไตล์จีน
เนี่ยแม่เขาน่าจะมักนะเนี่ยถ่ายคลิปไปแบบเนี้ยใช่โอ้สวยจริง
โอ้ถ้าเดินริมโขงอ่ะถ่ายคลิปอ่ะเมื่อวานชิวเลย ถ่ายคลิปไปเรื่อย
ถ้าเกิดว่าแม่เขาอยู่นี่เราคือสิมาไลฟ์สดซุมื้อ
ๆใช่เมื่อวาน เพราะว่ามันมีนะคนที่ไลฟ์สดตอนเย็นอ่ะแบบเออเดิน
ทุกวันเลยอ่ะแบบ มาแบบ เดินชิว
ใช่ใช่ทุกวันทุกวันเลย
ๆแม่เขาน่าจะแบบ เดี๋ยวนี้นะ
บอกว่าวันไปเขาชอบ
เรามักมาเดินเล่นแบบแถวแม่น้ำอ่ะแถวแม่น้ำแล้วก็ไลฟ์สดอย่างนี้สิ
ใช่เขาว่าชอบ มันมีสองที่อ่ะเขาไม่รู้ว่า อันนั้นไหมอ่ะ มันมีอันนี้ คาเฟ่อันนี้เลย
โอ้
อันนี้แล้วก็บล็อก นี่ตัวนี้ คาเฟ่ เนี่ยแล้วก็บล็อกอยู่ข้างหน้า
คาเฟ่
เดี๋ยวเราพามาบล็อกเนี่ยอันนี้รู้สึกว่ามันจะไม่รู้ว่าเรือประกอบมาแพง
อ๋อเดี๋ยวประกอบกรีดร้องอีกแล้ว
ใช่เพราะว่ากินร้องมาแพง
อ๋อนี่แบบบล็อกคาเฟ่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
พกจากไหนวะ
นั่นดิ
อืม
เนี่ยจอดอยู่ท่าอุเทนนี่แหละ
เอาไปจอดข้างหน้า
อืม
รับลงก่อนนะเดี๋ยว
ทางขึ้นมันสูง
อ่ะได้
เขาจอด
ทางขึ้น
จอดข้างหลัง
ไป มานั่งคาเฟ่ครับหลังถ่ายรูปรับปริญญาเสร็จ ก็ รูปก็รอพรุ่งนี้ครับได้ ไปประกรณ์ ไปจังหวะนี้แหละ
คาเฟ่เนี่ยย่างมังกรมันแพง มันจะแก้วแล้วก็60 70นะ70เนาะ เดี๋ยวมังกรกรีดร้อง
อยากเข้าคาเฟ่ก่อนนะครับ อันนี้โกโก้ปั่น อเมริกาโน่ ลาเต้เย็น
มาเล่นไหมอาวีเดี๋ยวเราอีกร้านหนึ่งเล่น
นะ โอ้ พรีเมียม
เนี่ยฟรี
น้ำยาซักผ้าป่ะ
ใช่ สภาพ
ดีแท้สาย
ใช่
อะไรเนี่ย อะตอม 12 วันที่ 12อ่ะ
น้ำอะตอมขายน้ำแข็งบ่ refill ได้
ไม่ใช่
ฮะ
อะตอมชนกัน
อ๋อ เนี่ยมีน้ำแข็ง refill ได้
อ๋อน้ำแข็ง refill 49 บาท
เราขายนั่นเหรอ
มาขายน้ำแข็ง
เออเป็นนักร้องเป็นขายน้ำแข็งแทนบส
อุปกรณ์มันใส่ได้อีกอันหนึ่งปะของในอีกข้างหนึ่งอ่ะ
คนละหลุมเหรอ
ไม่ได้เหรอ
ใส่ไม่ได้เหรอไม่เป็นไร
ไม่ได้
สวัสดี
เอาหนูไป
ไปไหนอ่ะ
เอาขี่ตามทางมาเลย
<laughs>
เร็วจะช้าก็ติดไฟแดงที่เก่า
วันนี้ในคาเฟ่ญี่ปุ่นนะมันอยู่เนี่ยฝั่งตรงข้ามแมคโครอ่ะ
ไปเหรอ
มาเราต้องไปแล้วป่ะ
อุปกรณ์กลัวอุปกรณ์กลัว
ไม่ไหนต่อ
อย่าไปกลัวดิ
ครับครับ มันเพิ่งเปิดนะคนเลยเยอะ
ใช่ใช่
เนาะ
มันดูน่าสนใจอะ
เออแบบที่ถ่ายรูปอะโคตรเยอะเอาคนเลย
ใช่
ซื้อน้ำวันหนึ่งอะก็ถ่ายรูปแล้ว
ค่ะซื้อน้ำมันหนึ่งแล้วถ่ายรูปเอาจนคุ้มอ่ะ
เอาโคตร
มันน้อยๆเสือเหลืองๆไปไหนล่ะ
ฮะ
มันน้อยๆเสือเหลืองๆอ่ะ
โอ้
มาเป็นแฟนน้ำบุรินทร์
ไปได้แล้วก็
โอ้โหหน่วยสำรวจ
มาสำรวจ เราสำรวจไปก่อนนะ
จอดเกาะกลางคุยโทรศัพท์ชิวๆ
แต่ก็การเราฟังนั้นแล้ว
เออ จอดชิว
รถเสียเนี่ยคุยโทรศัพท์เอาตีนค้ำ
ๆแบบ ผมไม่สนว่าจราจรจะติดขัดเพราะผม เป็นคนชิว
ชิวๆอ่ะ เอ้ย ชิวอะชิวอะโอ้โหโคตรโคตรโคตรชิวอ่ะ
ๆ
ชิวเกินไปอ่ะอันเนี้ย
ชิวกาย ชิวเกิน
ตัวเองรถเสียโทรศัพท์ด้วยเฮ้ย อ่ะ เจอแล้ว
เออเอาละ
เห็นไหม
จะเร็วแค่ไหนคุณก็ติดไฟแดงอยู่ดีอะ
เร็วแค่ไหนคุณก็
หนาวอ่ะ
ติดไฟแดงอยู่ดี
ฮะ
หนาวอ่ะ โคตรหนาวเลย
อ่ะ
โคตรหนาวเลย
เออหนาวเหรอ
เหรอวะ
ไม่เขาผ่อนรู้ว่าเขาหนาว
วะ เอ๊ะนายทำผมตั้งเหรอวะ เอ๊ะ
เซ็ตผมอีก
เส้นผมตั้งเหรอวะ
เดี๋ยวเซ็ตผมอีก
ผมก็ยังไม่หายเปียกเลย
แล้ว
เออไม่หายใจเยอะ
แล้วนายไปสระผมเลยหรือไงวะเนี่ย <laughs> คือผมจะไม่หายเปียกที่สระผมเลยเหรอวะ เอ้ยรถแรงรถเราก็แรงอ่ะ
สายพานขาดแล้ว
<laughs> คันเร่งหาอีกนะ
โอ้ตรงนี้มีตลาดด้วยว่ะ
อ๋อตลาดเหรอ
อ่ะเรือ
เออตลาดด้วยเนี่ย โอ้รถแบบหลายอ่ะ ป๊าด
เซเว่นของประเทศ ที่นี่อีก
โอ้โห
มาตลาดแบบ
อันนี้เป็นตลาดนะ
ยังอยู่ก็ตลาด
แล้วก็ติดไฟแดง
เดินช้าๆแล้วก็ติดไฟแดงเฮ้ยเกี่ยวอ่ะ
เฮ้ย ทัมมิ่ง
เราจะไปทันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
หรือเปล่า
ใช่เราจะไปทันหรือเปล่า
เอออยากกระพริบเออ อยากนะเว้ย
อย่ามาเลยโอเค มันจะมากกว่านะมันจะไปซื้อข้าว
บ่เพื่อบอกว่ามากกว่า
เนี่ยซื้อข้าว
อ๋อซื้อข้าวบ่
แล้วก็ไข่เจียว
ลูกค้าประจำเลย
เออ
มีบัตร VIP แล้วเนี่ย
คนโดนพี่เข้ามานั่งเขาน่าจะส่งบัตร VIP ให้แล้ว
น่าจะแบบลด50%แล้วมั้งเนี่ย
เออ ซื้อไข่เจียว
เออชิ เด็กน้อยคือได้ใส่เสื้อบ่หยุดดิ
มันเออเนาะมันบ่หยุดเนาะ ปกติต้องหยุด เลิกบ่ได้อ่านไลน์กลุ่ม อาจารย์ไม่แจ้ง
เดินมาไล่กลุ่ม เลยใส่แหละขี้ข้าก่อนเลยใส่เลย
เออใส่เลยอย่างเงี้ย เฮ้ยลืมไปวันพ่อ
พ่อใคร พ่อใครพ่อใคร โอ้ลืมวันพ่อพ่อใคร ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง แต่หยุดก็โอเค กลับ